พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ใครมาวันนี้มีบุญวาสนาจอมทัพ อาตมาอธิษฐานแล้วใครเป็นลูกหลานไปเลยสวนที่สนามยุทธนาโปรดจงมาในวันนี้ โปรดจงมาในวันนี้ ขอท่านทั้งหลายโปรดทราบในยะยังกล่าวแล้วทุกประการถ้าไม่มาไม่ใช่ยะ คนไหนเป็นพุทธบริษัทของพระเวสสันดร มีอัธยาศัยใจคอเมตตาบริจาคทานด้วยทุกประการทั้งเลือดเนื้อเชื้อไขก็บริจาคได้ นายเนตรนายนาลูกรักอย่างสองลาก็สามารถให้เป็นทานได้ หัวใจเอ๋ยหัวใจเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านเราก็เสียสละ บริจาคทานได้ อาตมามีแฟนมากบริจาคหมดแล้ว บริจาคแม่มัทรีไปแล้วให้แก่อาจารย์เสริมสุขไปนานแล้ว ขอฝากไว้ด้วยณบัดนี้ มีความหมายอยู่หลายประการที่พูดนะลึกซึ้งแต่ท่านทั้งหลายจะคิดได้หรือไม่ได้ก็ตาม นี่วันนี้เตรียมแล้วบอกคุณประเสริฐอย่าไป เอาแฟนมาหรือเปล่า นั่น อธิษฐานจะมาคืนถ้าไม่มาเสียศักดิ์ศรี ไม่ใช่ลูกศิษย์วัดอภวัน
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง